เราบินต่อจากเมืองเซินเจิ้นมาที่เมืองหางโจว เมืองเศรษฐกิจใหญ่อีกเมืองหนึ่งของจีนค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปล่องเรือกลางทะเลสาบ และจะพาทุกคนไปดูแหล่งค้าส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหางโจวกันค่ะ วันนี้คือวันที่ 6 นะคะ พฤษภาคม เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งแล้วนะคะ เรามาถึงที่สนามบินหางโจว เดี๋ยวจะมีซัพพลายเออร์มารับเรานะคะ อันนี้คือเราขอจะแวะทำงานก่อนที่เราจะไปเที่ยว อุณหภูมิก็ประมาณ 26-27 อากาศกำลังดีแดดเปรี้ยงค่ะ
Be August or July this year, I think I need to my Asia work.
Of course, yeah.
อันนี้คือธรรมเนียมของจีนนะคะ พอมาถึงเขาก็จะต้อนรับด้วยการที่
Tea is like expensive one.
ดื่มชา เขาจะมีชาในออฟฟิศเลยค่ะ
We don't have this one. We don't have this in Thailand. Yeah.
เราเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะเสิร์ฟชาก่อน
Because we don't drink too much.
นี่คือจริงจัง
We drink coffee
มากๆนะคะ
a lot. Not much tea.
เขาก็จะ สอนวิธีชง
We have tea,
ชาอะไรอย่างเงี้ย
but we don't drink much tea. But I drink a lot.
ที่นี่ชอบกินชาร้อน ซึ่งเราไม่ค่อยชอบ
Yeah.
มาจีนกินอาหารเกาหลี สักมื้อหนึ่งนะ เพราะว่าเราอยากเปลี่ยนบ้าง
我没有这个，但是这个
เอาล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่เราอิ่มกับอาหารเกาหลีแล้วนะคะ เรากำลังจะไปต่อในเมืองหางโจวละ อันนี้คือในเมืองจริงๆ เดินทางจากตรงนี้อะค่ะเข้าเมืองหางโจวประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นค่ะ เพื่อนจะพาเราไปเที่ยวในเมืองหางโจวนะคะ
One year, 2 years.
Wow, that's nice.
ว้าว มีเสียงเพลงต้อนรับด้วยหนึ่งกลุ่ม โอเค นี่ห้องพักของเรา นี่ห้องน้ำหางโจว โอเค
หลังจากที่เราเก็บของแล้วก็เช็คอินเข้าโรงแรมที่พักเรียบร้อยค่ะ เราก็จะไปกันต่อ
ไปไหนครับมิก
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบจะ6โมงแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินไปที่เวสต์เลคนะ คะ หรือว่าทะเลสาบ
Make a record. Look around.
ซีหูนั่นเองค่ะ ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไข่มุกแห่งเมืองหางโจวนะคะ หรือเป็นสวรรค์ของเมืองหางโจวเลยก็ว่าได้ ซึ่งเราเลือกโรงแรมค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ และสามารถเดินจากโรงแรมไปได้นะคะ ไม่ถึง 15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
เขาเรียกว่า West Lake ครับ
Nice.
Very nice.
It's for camera.
No, this is for my wife.
Okay.
Huh? What? นี่ครับ
สวยมาก
Do you want to take a picture? Okay.
Okay.
Let me take a picture for you.
Okay.
เออถ่าย
You want to take a photo?
ไอ้บอส
Yeah. Oh, that's nice. This is where Jack Ma here, right?
Yeah, correct.
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่ แถวๆนี้ บ้าน
To take a picture here? It's like
เรามาถึงที่ตรงเวสต์เลคแล้วนะคะ ตรงนี้คือสวยมากๆ ตาเนื้อคือสวยมาก แล้วเป็นเวลาใกล้ๆจะเย็นแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดินน่ะ คือทุกอย่างมันดีมาก อากาศก็เย็น อากาศบริสุทธิ์มากๆ คืออากาศดีมากๆค่ะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครมาเซี่ยงไฮ้อยู่แล้ว แวะมาที่หางโจวได้นะคะ หลายๆคนก็จะมารูทนี้กันเนอะ
สวยมาก วิมีควายทองคำ
What is this place for? Just West Lake.
และเราจะไปล่องเรือกันในทะเลสาบซีหูค่ะ อุ้ยตื่นเต้นมากๆ เรือน่ารักมากนะคะ เป็นเหมือนเรือโบราณนะ และก็ค่าบริการอยู่ที่คนละ 50 หยวน
เรามาล่องเรือตรงเขาเรียกว่าเวสเลคอะไรนะเขาเรียกว่า มันคือแม่น้ำอะไรบ้างไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแค่ West Lake
อ๋ออ่ะอย่าบอกว่าวนแค่นี้แล้วก็กลับนะ
ทะเลสาบ
โอ้ มันมืดนะ
ทะเลสาบซีหูแห่งนี้นะคะ ยังมีตำนานเรื่องนางพญางูขาว ที่บำเพ็ญตบะมากกว่า 500 ปี จนสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ค่ะ ในตำนานจะขอเล่าคร่าวๆแล้วกันนะคะ นางเดินทางมาที่ทะเลสาบซีหู แล้วก็ได้มาพบรักกับมนุษย์นั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนางก็ครองเรือนโดยเปิดร้านยาอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบซีหูเนี่ยแหละค่ะ จนนางตั้งครรภ์นะคะ เจ้าอาวาสวัดจินซานนะคะ ที่อยู่รอบๆทะเลสาบซีหู รู้ว่านางไม่ใช่มนุษย์ นางเป็นปีศาจ ซึ่งเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ เลยพยายามค่ะ ที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะบอกกับสามีนาง ว่านี่นางไม่ใช่มนุษย์นะ โดยให้นางดื่มเหล้านะคะ ชนิดหนึ่ง ที่ว่ากันว่าเหล้าชนิดนี้จะขจัดเพศภัย สิ่งอัปมงคล ทันทีที่นางพญางูขาวดื่มเหล้าชนิดนี้นางก็กลายร่างกลับมาเป็นงู ซึ่งสามีของนางนั้นก็ตกใจและช็อกตายในทันทีค่ะ หลังจากที่นางพญางูขาวเห็นว่าสามีตัวเองช็อกตายแล้ว ก็ได้อุ้มท้องค่ะ ออกตามหาย่าหลินจือเพื่อมาชุบชีวิตสามีตัวเองนั่นเอง นางต้องเดินทางเป็นพันลี้เพื่อตามหาย่าหลินจือเพื่อมาชุบชีวิตสามีค่ะ แต่ในขณะที่เดินทางก็มีอุปสรรคนะคะ นางต้องฝ่าอุปสรรคทหารยามที่เฝ้าย่าหลินจือ ต่อสู้จนทหารค่ะ เห็นถึงความพยายามของนาง จึงมอบย่าหลินจือนี้ให้นางเพื่อให้นางมาชุบชีวิตสามีค่ะ หลังจากที่สามีนางฟื้นค่ะ เขาก็รู้ถึงความรักที่นางมีให้กับเขา ก็รับได้ที่นางเป็นงูแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม ก็ไม่วายค่ะ เจ้าอาวาสวัดก็ยังไม่เลิก พยายามขัดขวางความรักของนาง โดยลวงสามีของนางไปที่วัดแล้วก็จับบวชเลยค่ะ แต่นางพญางูขาวค่ะ ก็หาทุกวิถีทาง ทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยสามีตัวเองออกมาจากวัดได้นะคะ หลังจากนั้นนางก็คลอดลูกค่ะ หลังจากนางคลอดลูกชายแล้วค่ะ ก็ไม่วายเจ้าอาวาสยังไม่เลิกนะคะ ยังไปตามจับนางมาขังไว้ใต้เจดีย์ค่ะ และยังสาปนางไว้ด้วยค่ะ จนกว่าน้ำทะเลสาบในทะเลสาบซีหูจะแห้งเหือดไป หรือจนกว่าที่เจดีย์นี้จะล้มลงเท่านั้นนางถึงจะกลับสู่โลกมนุษย์ได้ กลับมาที่ทะเลสาบซีหูนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดอาบแสงจันทร์ในวันพระจันทร์เต็มดวง เห็นเขาว่ากันนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นเจดีย์ตรงนี้ไหมคะ นี่คือเจดีย์เหลยเฟิ่งที่เขาขังนางพญางูขาวไว้ตรงเจดีย์นี้ล่ะค่ะ มองตรงนี้และสะท้อนกับผืนน้ำคือสวยมากๆ
我们现在看到的这座新雷峰塔是在2002
แล้วก็ตรงนี้คือวัดจินซานนะคะที่ว่ากันในตำนานนะคะต้องบอกก่อนว่าเรื่องเล่าที่เล่าให้ฟังนี้เป็นตำนานค่ะจริงเท็จแค่ไหนอันนี้คือเราก็ไม่ทราบได้นะคะ ตอนนี้เราลงมาจากเรือแล้วค่ะ เราก็มาเดิน โดยรอบ ซีหูนะคะ แล้วเราจะเดินไปที่ ตรงถนนคนเดินที่เขาเดินเล่นกันเนาะ สวยมากคือโดยรอบคือดีมากๆ ในกล้องมันอาจจะมืดไปอ่ะ
ไหน ลาบูบู
ที่จีนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ What is this brand name? X Xiaopeng. Good car? Why? Small brand. Because you like big brand, right?
นี่เป็นเมืองที่น่าเดินเมืองหนึ่งเลยนะ คนน้อยแล้วสะอาดสะอ้าน ทุกอย่างดูแบบทันสมัยมาก เออ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแบบถ้ามาเซี่ยงไฮ้ต้องมาหางโจว คนไทยอ่ะ
เหรอ
โลภ
อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ใช่ เข้าใจแล้วทำไม คนมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้วต้องมาที่นี่
คนมานะ
คนมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ต้องมาต่อที่หางโจว
จริงเหรอ
ที่เขา recommend มันสวยมากนะ นี่ อากาศก็ดี เลย เย็นเลย โอ้ยตรงนี้น่าเดินมาก แล้วคนไม่เยอะมาก
หางโจว โอ้
เหมือนแบบว่าคนจีนเวลาเขาไลฟ์
Very big.
นี่หลุยส์วิตตอง ทุกคนใครมาจีนต้องมากินของหวานร้านนี้ Honeymoon Dessert อร่อยมากที่กินกันจนหมดแล้วอ่ะ อร่อยมาก
It's like a local. Here is like local.
อ๋อ
Modern local.
รู้เห็นไหมพอเราเดินมาตรงนี้ปุ๊บแบบบ้านก็เริ่มเก่าลงนิดนึง ก็คือ
เขาดูเป็นแบบร้านขายของนะ
ไม่คือแบบถนนอะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นป่ะว่ามันก็จะเริ่มเก่านิดนึงแต่ถ้าตรงนั้นน่ะมันจะใหม่เพราะเขาคือเขาทำใหม่อะ
ทุกคนคะหลังจากที่เราเดินเล่นที่แหล่งช้อปปิ้งตรงนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงมาจนใกล้จะสุดทางแล้วอะค่ะ มันจะมีซอยเล็กๆเข้ามาตรงถนนคนเดินเหอฟางตรงนี้เลยค่ะ เป็นถนนคนเดินโบราณค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูดีกว่าเนาะ
เป็นไง
เพื่อนคนจีนหิวค่ะแวะซื้อของกินก่อนนะคะ ซึ่งสิ่งแรกที่เขาสั่งเลยก็คือเช่าเต้าฝูก็คือเต้าหู้เหม็นนั่นเอง
เออ
คือคนจีนชอบมาก ให้ feel เหมือนลูกชิ้นย่างหรือลูกชิ้นทอดบ้านเราเลย แต่สำหรับเราเคยลองแล้วไม่ได้จริงๆค่ะ คือมันเหม็นน่ะ เราไม่ได้รสชาติอะไรนอกจากเหม็นอย่างเดียว แต่ตัวมันฝรั่งกลมๆอันเนี้ยค่ะ คืออร่อยนะคะ กินได้เลย
Yeah, that's my plan.
Huh?
That's my plan.
ตรงนี้ก็น่ารักมากนะคะ เขาจะเป็นซุ้มแบบขายของของแบบ handmade น่ารักน่ารักกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลย และบอกว่าอากาศคือดีมากๆ ตอนนี้ที่เราเดินอยู่อะค่ะ อากาศอยู่ที่ประมาณ 16-17 องศาเท่านั้นเอง
เฮ้ย ไอเบนซ์มันบ่าวนึกว่าเป็นลาบูบูไง อืม
เออ มันมีอะไรน่ารักน่ารักอะตลาดอันเนี้ย ได้อยู่ มันก็คือจะเป็นพวกแบบของ local เนาะ อุ๊ยร้านนี้คนเยอะมาก อะไรอะ <laughs> ทำไมคนเยอะขนาดเนี้ย เครื่องรางเหรอ มองไม่เห็นอะอ๋อ นี่ไง เรากำลังจะไปที่ไหหนิงนะคะ เป็นเมืองของ partner เรานะคะ ตอนนี้ก็คือ ไม่สบายค่ะ เป็นหวัดนะคะ แล้วของก็แบบเยอะขึ้นทุกเมืองค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปแวะที่ห้างค้าส่งนะคะ เป็นห้างค้าส่งเสื้อผ้าคล้ายๆประตูน้ำแพลตินัมบ้านเรานะคะ เป็นศูนย์รวมของแบบ เสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ
ใช่พี่ว่าชัวร์มันแพงเกินไปสำหรับการขายส่ง โอ้ซื้อกันเป็น กระสอบกระสอบเลย
ที่เซินเจิ้น15 ถึง 20หยวนอะ
โอ้โหเฮ้ยดูดิ
นี่ เอ้ย นี่มันคือแพลตินัมฉ่ำๆเดี๋ยวขอดูหน่อย
ไม่จะให้พี่ถ่ายบ้างหรือว่ามันถ่าย
อยากรู้ราคาว่ามันจะแบบ
จะเอาไหนนะ
ลองถามสักอันหนึ่ง นี่ไง
Hello.
เออ นี่ประมาณนี้ก็ได้ เออ ดี
How much for this one? ตัว钱55 55
อืม
แพงถูก
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
55ก็ เท่าไหร่อ่ะ เกือบ300
เกิดก็ไม่ถูกนะ
ใช่ไหม เออ ถ้าตัวเดียวก็ไม่ถูกนะ หรือว่าเขาขายแบบว่าสี่ตัว
And how can you give us the discount อะ ที่บุตรง ไม่ได้
อ๋อ โอเคเราลองเลย
เดาว่าคงซื้อถามว่าซื้อเยอะขนาด
อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองเลย
ที่ติ้ง
เขาเข้าใจปะ <laughs> ไม่เข้าใจ
ที่ผมว่าเข้าใจ
โอเคไป
เชี่ย
อืม เดี๋ยวเราขอลองเดินดูก่อนนะ
คิดว่ามันต้องถูกมากกว่านี้แต่แค่เขาแต่เราพูดไม่ได้
ใช่ นี่ไง อะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ย
เออ
อ่ะ ขอจับกล้องให้หน่อยได้ปะ อันนี้เสื้อยืด
ผ้ามันดีนะ ผ้ามันดีนะ Sorry, how much?
ต้องกดถ่ายไว้ปะ
ขายเลย89อ๋อ
ขอจับผ้าหน่อย
โอเค
เอาผ้าดีอยู่
อืม แพงนะ
ก็ใช่ไงพี่ว่ามันก็ไม่น่าใช่หรอก อืม
ถูกเลยอ่ะ ค่าต่อตัว
อ่ะสิ
เออ
เชื่อ พี่ว่ามันเฮ้ย
เออ อ๋อหรือว่าเขาเอามาแบบแต่ผ้ามันดีนะผ้ามันดีนะแบบเอามาแบบ เอาไปตีแบรนด์อ่ะแต่อันเนี้ยน่ารักดีผ้าดีขอเดินดูก่อน ขอดูอันนี้หน่อย ดูดิ นี่คืออะไรเอ่ยคุณพี่ เฮ้ยเขาเก็บตรงนี้เลยอ่ะโชว์เลยอ่ะ เออน่ารักดีอ่ะเหมือนเรามาดูโชว์อ่ะ
อ๋อของผ้าขาว
ต้องบอกว่าห้างนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ น่าจะเป็นงานเกรดเกาหลี งาน IG อะไรอย่างเงี้ย เพราะราคาแบบหลักพันเลย แต่มันจะมีหลายโซนค่ะ เราไม่ได้เดินนะคะ เพราะเราจะไปต่อที่ไหหนิง บ้านเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปทานข้าวกับคุณแม่และครอบครัวของเขา ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ